ดูอยู่วันดิสเพลย์เชี่ยเอ้ย
มันล่าอยู่แล้วตอนนี้
ไป น่ากลัว
แม่งเอ้ยโหแล้วแม่กูเฮีย
น่ากลัวกลัวแล้วตอนนี้
คนเอ้ยคนมา เออของมาส่งแป๊บหนึ่ง
ตรงหน้า
อ้าวแล้วทิ้งพวกกูไว้สองคนได้เจอความโหดร้าย
ปล่อยให้เขาตายคนเดียว
เออให้แม่งเหี้ยตกใจหมาแม่งเลยเปรตได้ผีก็คลานด้วยนะไปกินรอปิดก่อนถ้าเราปิดไฟมันตายแน่
นะ ได้ ได้
โอเคตอนนี้หน้าห้องเรา
ฟรีฟาร์มใช่
อ๋อเหมือนจะฟรีว่ะ อร่อยเฉยวะนะ
แต่วงก็อร่อยนะวงไอ้เหี้ย เขาไม่ยืนโน่นเลยสัส ไอ้เหี้ยถ้ามีแคมป์หรือมีแข่งหรือเหี้ยอะไรก็ตาม สิ่งที่ต้องแบนคือไส้ทอดไส้ย่างอะไรที่เกี่ยวกับไส้นะไอ้สัส โอเค
<laughs>
<laughs> เป็นทุกคนเลยเหี้ย
เออ
ไอ้เจนัทไอ้เจนัทก็โดนมาแล้วนะประเด็น
อันก็แบนเลย
กินเหล้าก่อนแข่งอ่ะ พี่อาจจะไม่แบน ไม่ไงนัดกระดกโชว์เลย
เรื่องในงานก็ทุบเล
อย่าบ้า
ย
ใครเขาจะทำไอ้เหี้ยบ้า
กูไง เหี้ยตอนแข่งอีฟุตบอลไอ้สัตว์กดดันชิบหายเหี้ยเอาไปซื้อเบียร์เลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคนไม่เคยแข่งอ่ะ
บ้าไปแล้ว
แล้วไม่คิดว่าจะอาลัง
สู้ๆนะน้องเหรอที่เขาบอก
ไอ้เหี้ยไม่คิดว่าจะอาลังด้วยนะ ไอ้ครั้งแรกมันยังเป็นงานแบบจัดเล็กๆไงพอมาเจอ รอบนี้แบบไอ้สัตว์ใหญ่เกิน
โดนซะ
พ่อให้เล่นไอ้นี่เพื่อเล่นออฟไลน์ปะ
ใช่ออฟไลน์
โอ้แข่งออฟไลน์ด้วย
คือทีม official
แม่
ก็เลยแบบ
มันเล่นใหญ่จังวะ
นะครับทีมชาติในรายการที่พี่ไปแข่ง
เดี๋ยวพี่อยากก็ตึงอยู่พอสมควรว่าคัดเข้ามาหรือว่ารอบแรกเลยเจอเลย
รอบแรกก็เจอของเลย ไอเราไม่รู้พอเรากลับบ้านมาเราถึงรู้ แต่ละองค์นี่แบบตัวอะไรนะ ตัวจากสโมสรขอนแก่นบ้างตัวจากนู่นตัวจากนี่เยอะชิบหาย คือตัวไทยลีกอะเอาง่ายๆแต่ยอมรับว่าสังคมเขามันก็ดีในระดับหนึ่ง คือต่อให้แบบคนอยู่ต่างทีมกันแต่ว่าคุณได้ไปเขาก็ไม่ได้โกรธหรืออะไรกันอะ คือมันก็โอเคอะ
ถึงเขาโกรธแต่เราไม่เห็น
ไม่เขาไม่โกรธกันเขาเป็นพวกกันทั้งนั้นเลย บางคนไม่คนเราเขาก็คุยกันด้วยดี น้องเพิ่งมาแล้วนู่นนี่นั่นเขาก็อธิบาย ต่างๆว่าอะไรยังไง ของกูพีคตรงที่ว่าอะไรวะ top top หนึ่งของเซิร์ฟไอเซิร์ฟอีฟุตบอลเออมาอยู่กลุ่มเดียวกับกู นรกเลยไอ้น้อง
ไอ้ตัวที่เขาเล่นเป็นไงดีปะ
ไม่ไม่มันคือตัวที่แบบเป็นเป็นกลางเลย สมมติพี่ใช้แมนคือคือเกม official อ่ะมันจะมีพวกแมนยูเอซีอย่างเงี้ยก็คือตัวตามนั้นเลย อยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเลือกทีมอะไร ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นเลย นี่คูณแปดอย่าเล่นแรกคูณหกนะ
เอาวงดีกว่า
<laughs> เย้เค
อะไรวะ
เสกเสกอันนี้กันเสก skin กัน
ไปกินผู้ดี
แล้วพี่อาจได้อูรุตมาปะ
ได้ได้
ต้องต้องเป็น ยู เอ ซี เหรอ
ต้องเป็นรถไอเนี่ยที่เรานั่งเลย ยู เอ ซี ป่ะหมีใช่ป่ะ
เนี่ยรถสี่อ่ะเนี่ย
อืมใช่ ทิ้งไปแล้วไม่เอาอะไม่มีครับ
ไปกินผู้ดีเหรอ่ะ
ไม่ไม่ใช่พอดีอูรุตอะแลมโบอ่ะ
อ๋อ
แลมโบมันยิงยากกว่ารถปกติปะ
เหมือนกันวะพี่มองอะ
ไอ้พวก รถ skin อะตรงตรงที่กระจกปะ
ก็มีส่วน
หมีมีเสียงคนยิงอะไรบอกไว้นะไปปิดเสียงเกมอยู่
เกม
เรารอดกันมาได้ไงวะ ไม่อยากใช้คูณหกป่ะไม่อยากใช้คูณแปดอะ
มีมีมีผมใช้คูณหก
ใจมันไม่อยาก
แตกได้มา
อยู่ในบ้านนั้น
เล่นไปก่อน
เฮ้ยต้องหาใกล้จังวะ
เสียงใกล้จังวะ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมหลังนี้
ในบ้านเนี่ย
อ๋อบ้านเรากับบ้านมันไม่ได้ไกลกันนี่หว่า
ห่างห่างแค่
เหี้ยเดินเนียนได้เลยเนี่ย
เอื้อมมือ
บอกให้
แต่ต้องเปิดนอกสักตัวสอง
มันไม่มี
กลัวเดียวเลยไหมนะจะไปดันมันนะ
ตัวก่อนอะ
และ
กลัวเดียวเลยกลัวแม่งขึ้นหลังคาไอ้สัตว์แค่นั้นเลย
เออ
ถ้าแม่งขึ้นหลังคานะเหี้ยดันยังไงก็ดันไม่ได้ ถ้าจะดันมันเองต้องมีคนขึ้นไปเล่นบนเขา ไม่ได้
จริง
พี่ดูไปปะล่ะ
แต่ก็เสี่ยงแต่ก็เสี่ยงอยู่นะขึ้นบนเขา
ในบ้าน
ไม่เอาละ
ต้องรอมันก่อนดีกว่าพี่
ไม่มี
บอกว่าแม่ง
ขออนุญาตหิวของครับ แม่เก็บก่อนส้นตีนไอ้สัส
รถมา แม่งตายละ
นี่เสียงไงละ
นี่
เห็นอยู่เห็นอยู่อยู่อยู่มาร์ค เข้าไอ้เฮียนี่ไปแล้ว
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย เอ็ม สองสี่สัตว์เอ้ย
แต่กูช่วยเองกูช่วยไปไปเอง
โอเค ผมจะเก็บรถ
โดนแล้วนะ เอาน็อก
อุ้ย เอาป่ะ
เอาว่ะพี่เบสแต่ว่าพี่เบสน็อกอยู่อะ
ไม่ได้ ไม่ได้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 
เสียจังหวะมันจะเสียจังหวะเลย
โอเคโอเค
ให้พี่เบสดูดีกว่า
โอเค โอเคโอเค
ว่ากูเรียนวิชามาจากพี่โอแล้วอะ
เคเบขึ้นละ
เป็นไงนับดูกูต่อเลยนะนะ
อันนี้ไอ้ดอกไฟไอ้ดอกที่เรียกเหรอหรืออะไร
หนึ่งร้อย
อืมใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบ
อยู่หน้าต่างเลยเบสกูเห็นละ
ตัว ร้อยแปดสิบเมตรอะไรเงี้ย
เฮ้ยมีใครมีชิปแพดปะ
ไม่มีเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอีกคนไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยากอะไร
นี่ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเขาจะเอาเหรอ
โอ้โหหลังเข้า
ลงพี่แกขับรถมา
ใช่คือจากรถขับรถ
เฮ้ย
มาแล้วนะ
รถมันยาวแตก
ใครมีลูกมอต้าเหลือเปล่า
นู้กลับไปเล่นในบ้านแล้วกู
หลังก็มีนะระวังด้วยนะเรื่องนี้เล่นเกษตรได้หลัง
ดูหลังให้
บ้านเกษตรมี บ้านเกษตร กูดูพี่จีนมาใน ติ๊กต็อก เยอะแม่งใช้ได้อะสูตรมัน ดูดิ วิธีการเห็นปะ หนึ่งนับเวลานับครึ่งครึ่งเป็นร้อยร้อยกว่ากว่า ร้อยครึ่งเป็นร้อยห้าสิบ
หลังหายไปนะหาไม่เจอเลย แต่ชัวร์ๆน่าจะอยู่บ้านบ้านไอ้บ้านบ้านหลังเนี้ย น้องยิงกับใครอยู่ไม่รู้อะ
ยังไม่เจาะยางรถกูเยอะแล้วมาใส่
เฮ้ย ขับมาแล้วนะ ดับเครื่องด้วย ชนนะชนนะเจ็บนะ ตาย แน่
มากูเจ็บ
โดนแน่
มันขึ้นหลังคายิงเราเว้ย สองตัวบนหลังคา
ตรงนั้นเลยไหมดูหลังให้ฮอกกับอะไรอะข้างบน ยู เอ็น ซี อะ
เป็น
มีเดียมเบบี้โรเจอร์ ที่ห้าอยู่ข้างหลังนะ
ผมไม่ได้
อะไรวะ
ไม่ได้เปิดชื่อไว้
ไม่ได้เปิดเจอพี่
โอเคไม่ต้องเปิดดีแล้วจะกูเปิดคนเดียว อ่าที่ห้าอยู่ข้างหลังเพื่อปิดเสร็จปิด ยู เอ็น ซี เสร็จ
เลขเป็นเลขมันจะง่ายกว่าเรื่องตี
ขึ้นหลังคานะ ได้อยู่ได้อยู่มันต้องออกมันต้องออกมันต้องออก
อ้าว อ้าวยศในยศยางแตกด้วยแม่งแทงผมมาวันนั้น
ลงบนหลังบ้านแล้วนะที่ห้า
เล่นในบ้านไปแล้ว
ห้าเจ็บ ห้าหลังรั้ว
ขอ first aid อันหนึ่งดิ ไม่เหลือ first aid
นี่มึงเพื่อน เดี๋ยวไปให้
เฮ้ยเงียบแปลกๆมาแล้วเดิน
เออ
อ๋อโดน อ๋อเขายิงรถเขายิงรถเขายิงรถ
สามตัวแล้วนะที่ได้ยินชัวร์ๆ
เอ่อไอ้ดับไอ้ดับลงหลังนะ
ไม่มีรถขวา
เฮ้ยขวาที่มีป่ะไม่รู้พี่เบส
อืมกำลังไปดูให้
น่าจะใช่ไป
ใช่
ขยับอยู่
ถ้าเรามันไม่มีรถมันไม่ได้จิ้มหรอกเลย
โอ้ยเหี้ยเลย
เสียงดับไปละอยู่
ตาหลังมาอยู่โซนนี้นะบอกก่อนนะ
โอ้ยนัด ยิงฟรีปะเนี่ยสโมกอะ
ไม่ฟรีไม่ฟรีไม่ฟรียังไม่เห็นเห็นแล้วเหรอ หลังยังไม่เห็นนะ
สโมกอะ
ไอ้นัดกับหมีเอาหลังก่อนก็ได้นะ
หลังไหนมาร์คสี่อะ
เออ ไม่ใช่ว่า
มันไม่เอาแล้วหรอกมาร์คสี่อะ
มันยิงซอยสโมกกันอยู่เนี่ยไอ้ตี้นี่มันยิงซอยสโมก
มาร์คสามเนี่ย ผมก็อยู่มาร์คสามนะ
อ่า ห้าห้าเจอสามห้าเจอสามงัดกันอยู่
มาสาม
ใช่ใช่ ผมมาอยู่มาร์ค
ไอ้ดับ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 โซนไอ้ดับ เหี้ยเอ้ยต้นไม้ยิบแม่
หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้ว เก็บหมดเอ้ยขับรถขับรถ ขับรถ
มากูไอ้เหี้ยเอ้ยหมด
ฉีกมุมฉีกมุมออกซ้ายออกซ้ายออก mark เหลือง
ตรงบันไดอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ
ไกลว่ะ ไกลว่ะ เก็บห้องมันไปเก็บห้อง
กระดาออกมาสองพวกมึงนะ เปิดนะ ไอ้เหี้ยตรงนี้มีว่ะ
จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
มาได้ปะเผื่อช่วยยิงได้
นี่เลยพี่เต็มเลยพี่สี่กระบอกเลยผมอยู่
ฝั่งขวามีหมดเลยนะ
กูเห็นแค่ airdrop อะ airdrop เป็นที่ห้า
สี่กระบอกเลยผมอยู่นะ
มันไปสากันเองวะ
ยังยัง airdrop airdrop เพิ่ง
เนี่ย
airdrop กำลัง reset
mark หนึ่งมันตายหมดแล้วอันนั้นมันมันเลยเข้าไปซ้อนไงมันเป็นคนยิงเนี่ยมันเป็นคนยิงตายหมด
เฮ้ยอ่าบ้านบ้านหลังไอ้หมีอ่ะไอ้ออกไปหมดยังอ่ะ
ได้ที่สองตายที่สองตาย
ออกไปแล้วพี่ตัวนี้เลยพี่ mark เหลืองผมเลย อ๋ออะไรบ้านที่พี่บอกออกไปยัง
ยังยังอยู่หมดเลยตามเส้นกูเลยอยู่ครบหมดเลย
ยัง
โอเค
โอเคพี่โอ้โหแม่งอยู่หลังละจุดเลย
แบ่งกันดูแบ่งกันดู
แต่มีเก็บเสียงอยู่บ้านเนี้ยตัวหนึ่ง
ไอ้ยขอกูฉีกมาเล่นบ้านนี้นะ
เฮ้ยมันจะเดินยัดพวกมึง มาช่วยได้ปะ
ได้
ไปพี่
ยิงตรงไหนเวท
ซ้ายตัวหนึ่งแล้วก็ขวาเก็บเสียง
ห้าชนหนึ่ง
ในโกดัง
ปิดมันปิด โดนเสือก มันมีรถอยู่ข้างในนะ ตอนนี้กูโดนเสือกที่ไหน นี่มินิมึงเนี่ยแม่งเป็นปัญหาแต่แต่มันจะทิ่มเราปะไม่รู้เนี่ยพี่เว
เออไม่รู้ไม่รู้
ขับก่อนปะ
มาร์คเหลืองอ่ะพี่อาจพี่อาจดูไว้นะพี่มันมันน่าจะเอานะ
เออไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายทิ้งกูท้ายทิ้งกูพวกมึงเล่นไปท้ายทิ้งกู
ว่า รอจังหวะช่วยพี่อาจดีกว่าพี่
ไม่ต้องไม่ต้องมึงเดินสามคนเลยหมีเดินไปเดินสามคนเลยท้ายทิ้งเลย
เอามันเปลี่ยนมุมไปแล้วโอเคมันเปลี่ยนมุมไปแล้ว เฮ้ยหมาหมาหมาพี่อาจเอาแล้วพี่ ไกลเนาะ
เจ็บเจ็บ บ้านกู
พี่อาจไปแล้วไอ้เหี้ย
ยัดกูยัดกู
แล้วไม่ได้หรอข้างหลัง
ไม่รู้กูนะมันมันมันต้องโดนเออมันมันต้องโดนหลังช้อน
เข้าบ้านไปแล้ว ล้มไปหนึ่งนะ ผมว่าแม่งล้มไปหนึ่ง
อยู่ข้างในอ่ะ
โอ้ไอ้โง่
อาจจะเย็นนะพี่อาจจะเย็นพี่อาจจะเย็น
มามาหากูแล้วมาหากูแล้วหมีหมีมองมองตรงพี่มองตรงพี่มันมันกำลังเดินมากำลังเดินมา
เนี่ยน้องของโกดังยังอยู่พี่เบส
อืม มันอยู่ข้างในอ่ะเห็นสองตัวเลย
มูฟแล้ว อ๋อมันจะให้ขวายิงมันจะให้ขวายิงให้
เราต้องตีเราต้องปิดไอ้เหี้ยนี่นะถ้าเราไม่ปิดมันจะยาก
โอ้โทษ
โอ้ปิดปิดหน้าบ้านได้ป่ะพี่อัดหน้าบ้านมันอะประตูหน้ามัน
ได้ได้ได้เหลืออยู่
มันตี้เดียวกัน
ปิดหมดเลยปิดหมด
เห็น
บอกว่าวะนะ
เลยปิดหมดเลยปิดหมดเลย
แล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วตรงบอต้ากูเห็นแล้ว
ที่เดียวกันพี่เวสที่
หนีระวังหมีจะโดนเสือกแล้วเราเราหาอะไรหาอะไรบังเราดีกว่าหมี
เราต้องเอานะพี่อัดไม่เอาไม่ได้พี่
มี option อีกปะยัด option
ล็อกให้ได้ปะเดี๋ยวผมไปชิดด้วย
รออยู่
มีรอเบสมีรอเบส
นะทีละ
กูส่วนเข้าไปข้างใน
ยาวครับยาว
สวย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 ปั๊มกูปั๊มกูปั๊ม
เจ็บเจ็บ
ไม่เป็นไรกูปั๊มกูปั๊ม
เฮ้ย
ไม่เป็นไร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  หมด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 
คุยอะไรสัตว์
รีหมีรีหมีรีหมีอยู่หน้าข้างในบอก
คุยอะไรเย็ดแม่
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป เฮ้ยแล้วเก็บหมดเหรอแล้วมันเห็นได้ไงวะไอ้เหี้ย
ขออนุญาตครับไม่มีเฮียอะไรเลยครับเบสคลิกแพดได้ยังเพื่อน
ว่าแหละแม่งเอาพี่อาจจริงด้วยไอ้เหี้ยมันเห็นเราแยกกัน
กระสุนจะหมดแล้ว
อืม
หกสามเป็นละลายเลยวะใครยิงวะ <laughs> กูระเบิดเลย
ไอ้สัตว์ โดนกูไปดิเหี้ย
ผม ผมเลย เฮ้ยพี่นัทเก่งวะพี่
อ่า
เนี่ย
เก่งเลยพี่
เท่ากับว่าหลังหลังหลังเรามันก็ไม่ได้เคลียร์ถูกป่ะ
หลังเรายังมีอีก
เออ
ไอ้เจ้า option กูหมดว่ะ
รถมา รถมาที่เรา
ไอ้ที่นั่นไอ้ที่นั่นไอ้ที่นั่นเอาเราเราเรา
เนี่ยพี่เบสตบเนี้ย แต่ระเบิดหมดแล้วเหมือนกัน
อาจจะเล่นโกดังอาจจะเล่นนี้ขึ้นอีกขึ้นอีก
เอามาเล่นบ้านเล็กปัญญาอ่อนใช่ปะ
ใช่ใช่ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
บ้านปัญญาอ่อน
อ่าใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ปัญญาอ่อนนะอยู่ปัญญาอ่อนนะ
กูดูให้ กูกูเนียนอยู่นะ
อ่ะให้เบสเนี่ยไปกูดูหลังกูดูกูหลังสุด
อ่า เออพี่เบสเนียนสัตว์เลย
เก็บสโมองมาเจ็ดลูกนะเอาไว้ใช้
อ่ามีมี option เหลือปะเข้าไปเอา
ไม่ใช่
ไม่
ตบตรงนี้พี่อาร์ตตบนี้
ฮะ
เนี่ยพี่เดินเข้าไปอยู่ซ้าย
หัวไกลยังไม่หมดนะหัวไกลอ่ะ
อ่าอ่า
หัวไกลยังมีอยู่นะไม่รู้กี่ตัว
ขวาขอบแม
มีเสียงแล้ว
มันจะมี
ปเรามีแหละต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้แล้วถึงจะไปตีบ้านปัญญาอ่อนได้ โอ้แม่งไม่มีใครเห็นพี่เบนแน่เลยแบบ
ถ้า
เราเราเฟี้ยวอยู่
มาสามอ่ะ
ต้องเงียบ
มาสามคือถ้าสมมติเป็นเส้นเนี้ย มาอย่างเงี้ยมีสองตัวนะมีแค่สองตัวนะ
มาสามสองตีอ่ะ
โอเคงั้นโซนนี้กูดูได้อยู่เล่นไปได้ปะ โซน mark สามอ่ะท่านวิ่งข้ามอะ
เอาชิวนึกว่าเบสตรงเนี้ยเราอะ
อืม
เพราะหลังมันตีกันอยู่อะ
นะ double option
เว้นแต่มันขึ้นหินเนี้ยถ้ามาขึ้นหินมาร์คส้มอะพี่เบส
นั่นแหละ
มันอยู่บนเขาป่ะเห็น
กูระแวงหินน่ะ
smoke อ่ะเห็น smoke บนเขาอ่ะ
เฮ้ยนัทถ้ามึงไปนอนได้ป่าวะใต้หินอะ
เฮ้ยไปเอามันได้ป่ะปิดบ้านมันได้ไหมไอ้ตัวเล็กปัญญาอ่อนนะ
ได้
ลองดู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 
ปิดบ้านเลย ปิดเลยปิดเลยเอาระเบิดปิดมันอ่ะ
ไม่มีอะเด็ก
มันมีสองลูก
เฮ้ยมีอยู่มีอยู่
ต้องปาดักนะ เฮ้ยออกมาข้างนอกป่ะนะออกข้างนอกป่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้แม่งวิ่งออกมา
ไม่เห็นวะ
เนี่ยเมื่อกี้วิ่งออกมาทางขวาทางเอสทางเนี้ย
ล็อกได้ปะล็อกได้ปะ
นี่เลยพี่เดี๋ยวผมล็อกไอ้ซ้ายนะผมล็อกซ้ายนะ
อ่า
พี่วิ่งชิดซ้ายผมจะล็อกซ้ายได้ โผล่มาเมื่อกี้ ทางซ้ายทางซ้าย
จะออกขวาจะออกขวา
หมดแล้ว เจ็บมากเลยอยู่หลังบ้านพี่เบสซ้ายบ้าน
นัดระวังหลังนะระวังหลังด้วยนะ
อ่า ได้ไหมวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูยิงติดหินยาก
ได้ยืนดาวได้ยืนดาวเอาหมดที่มันเอาหมด
ตายตาย
อ่า reset reset reset
เหลือสอง ตัว
เอาที่มันนี่หว่า
reset ตอนนี้มีเวลา reset ตอนนี้มีเวลา reset reset เลย
ใช่
แล้วแล้วเอ้ยเหลือหกคนเอง
มี smoke อยู่ตรงนี้
สอง
มี smoke
อ่า
ตัวสุดท้ายสองตัวท้ายบนเขาแน่ๆพี่อยากพี่บนเขา
อยู่ตรงนี้ ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ reset ก่อน reset ก่อนแล้วค่อยกระจายเล่นกัน
เขาเขา
หลีแล้วหลีแล้ว เออเห็นแล้วอยู่บนเขาเลย
อ่า
ตัว
สองตัว
ตัวโอเคตำแหน่งครบดูซ้าย
มันจะขึ้นรถ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วกำลังขึ้น
ขึ้นแล้วเจ็บมากเลยโอ้โหจัด โอ้โหก็เจ็บเลยจ้ะ
เข้านี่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  นัดเนเนินได้เนเนินเนเนิน
กำลังไปเนตกำลังไปเนตกำลังไปเนต
รอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อน
เนตไปเนตไปหนึ่งลูกนึง
เนินเนินผมเซฟ
สองลูกเฮ้ยวิ่งออกซ้ายมาตัวนึง มากูมากูได้นัดได้นัด
ขวากูตัวนึง
คอยไม่ได้เล่นเลยเดินเดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียว
ตัวนึงอยู่ห้องน้ำเว้ย
ผมแฟดถมอะไรได้นะถมไปเลย
ลุมห้องน้ำก่อนได้นะ
มามามาแล้วมาแล้ว
ตัวขวามันอยู่ทางบูโซน
นัดเหมือนเดิมนัดชิดให้เดี๋ยวกูชิดให้ ล็อกให้หน่อย ระเบิด
เนี่ยผมอยู่ห้องน้ำเนี่ย
แฟดมันแฟดกูโดนแฟด
เหลือขวา
หมดสวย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 
รวยแล้วไอ้สัตว์หมด โดนหัวหัวคมๆเนี่ยมึงอะ
และเป็นอีกหนึ่งตาที่กูวิ่งแม่ง